มองจากวันนี้ไปข้างหน้า 5 ปี
4 ปี 5 ปี
4 ปี 5 ปีถ้าเกิดโตอย่างที่เขาคาดแล้วเราโตอย่างที่เป็นอยู่อย่างเงี้ย ก็คาดว่า ขนาดของเศรษฐกิจซึ่งวัดด้วย GDP ของฟิลิปปินส์
ค่ะ
กับเวียดนามเนี่ย จะแซงเรา
อืม
หมายความว่าเขาจะเป็นอันดับ 2 และอันดับ 3 เรานี่จะตกมาอยู่เป็นอันดับ
ค่ะ
4 เกเกลียกับ มาเลเซีย4บวก4 4 5 สลับที่สลับทางเพราะเราโตเฉลี่ย 2 กว่าไม่ถึง 3อินโดนีเซียมาอินโดโทษมาเลเซียโทษ
ไม่ถึง 3
ฟิลิปปินส์กับเวียดนามเนี่ยโตเฉลี่ย 5-6 อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ตอนนี้ขนาดเศรษฐกิจเนี่ย ของเราเนี่ยประมาณสัก500,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ เวียดนามกับฟิลิปปินส์เนี่ยประมาณ 400,000 กว่า
ค่ะ
แต่คราวนี้ถ้าเกิดว่ามันโตเราโตช้าก็ เพิ่มกระดึบกระดึบของเขาโตเยอะก็พูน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 
ค่ะ
ก็ถ้าพูดถึงขนาดของเศรษฐกิจถ้าเรายังเป็นอย่างนี้นะอีก 4-5 ปีเนี่ยขนาดของเศรษฐกิจของเวียดนามก็จะเป็นเบอร์ 2หรือฟิลิปปินส์เนี่ยเป็นเบอร์
อืม
2ถ้าฟิลิปปินส์เป็นเบอร์ 2เวียดนามก็เป็นเบอร์ 3ถ้าเวียดนามเป็นเบอร์ 2ฟิลิปปินส์ก็เป็นเบอร์
ค่ะ
3นะ เราก็จะเป็นเบอร์ 4ดีไม่ดีอาจจะซวยเป็นเบอร์
ค่ะ
5ถ้าเกิดว่ามาเลเซียเขาแซงเราอีก เราก็ตกชั้น